สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนอ่าถ่ายรูปกันนะครับผม ว่าถ่ายยังไงให้มันชัดและสวยนะครับ ผมก็จะไม่แนะนำนะฮะ ตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนเปิดเมนู เอฟ แปด ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เช็คอะไรให้พร้อมนะครับ แล้วก็กด เอฟ เก้า เพื่อเสกตัวละครของเราออกมานะครับ อันนี้ผมก็เซฟไว้นะครับผม มันก็จะเป็นไฟล์ไอโรนอย่างนี้นะครับ ทุกคนก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกขวาเข้าไปนะครับ อันนี้คือการแต่งตัวหรือว่าเอาไฟล์ตัวละครมานะครับ ดูตามเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะได้ <laughs> เอาตัวละครของน้องมานะครับ อ่า แล้วก็ ผมจะถ่าย เอ่อ แบบนี้นะฮะ แล้วก็จัด จัด จัดท่าก่อน เดี๋ยวแต่งตัวก่อนนะครับ แต่งตัวให้น้องก่อนนะครับ ผมขอตัดไปตอนที่แต่งตัวเสร็จตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับผม
โอเคฮะแล้วนะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ ก็แต่งตามสไตล์ เอ่อ ลูกค้าที่ต้องการเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะเสกรถออกมานะครับ เอ่อ ทุกคนจะเอารถอะไรก็ได้นะครับผม ซึ่งผม เอ่อ ลงมอดรถมาแค่นิดเดียวนะครับ ไม่ได้ลงมาเยอะ ก็พอมีนิดหน่อยฮะ เอ่อ เอานี่นะฮะ ก็จัด จัดท่าจัดทางอะไรนะฮะ เราก็ได้รถมาปุ๊บ จัดดูว่าเราจะเอามุมไหนมันสวยมุมไหนอะไรยังไง ผมก็จะเอาประมาณตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตัวละครของเรามา เสร็จปั๊บ คลิกขวาเข้าไปที่ตัวละครนะครับ อันนี้เราจะถึงขั้นการจัดท่าโพสเลยนะครับ แล้วก็มา นี่นะฮะ อันนี้มันก็จะเป็นท่าโพสของเราต่างๆนะครับผม ไปหาโหลดได้นะครับเอาเป็น
ผมนะครับผม
เอ่อ ท่าแบบว่ายืนพิงรถอะไรอย่างนี้นะ หาก่อน หาก่อน ท่ามันเยอะ ค่อยๆหา เดี๋ยวผมขออนุญาตหาท่าโพสก่อนนะครับ อ่า ไม่ต้องไม่ต้อง ได้แล้ว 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 เสร็จปั๊บ เอ่อ เอ้ย นี่ผมลืมเอากระเป๋าออกนะครับ ขอโทษที ขออนุญาตเอากระเป๋าออกก่อนนะครับ กระเป๋าของเราก็น่าจะอยู่ที่แบ็ค กระเป๋าก็มีเยอะนะครับ ผมลงกระเป๋าไว้เยอะ ก็เลื่อนไปให้หมดนะครับผม ให้เป็น เอ่อ ลบหนึ่ง เอ้ย ลบศูนย์นะครับ หรือไม่ก็ศูนย์เลยนะครับ นี่ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับผม เรามาคลิกขวาที่ตัวละครของเรานะครับ มาข้างล่างสุดเลยนะ อันนี้คือวิธีการแบบทำให้แบบตัวละครของเราแบบไปข้างหน้าไปข้างหลังอะไรอย่างนี้ฮะ สูงสูงสูงต่ำอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จัดไปนะเออ ประมาณไหนก็คุณผู้ชมต้องการแบบไหนก็จัดได้ ดูตามนะ ดูว่ามันชิดหรือเปล่า วันนี้มันชิดไปก็สามารถปรับลงได้นะครับผม ถ้าแบบชิดเกิน อ่า โอเค นี่ประมาณ อันนี้กำลังดี เรามาดูว่าเรา เออมันติดอะไรตรงไหนไหม หรืออะไรยังไง ส่วนตัวผมชอบแบบนี้แล้วนะครับ โอเค เสร็จปั๊บ เราก็มา จัดไฟก่อนนะครับ แล้วก็จะปรับเป็นตอนกลางคืนนะครับ ขออนุญาตปรับเป็นตอนกลางคืนก่อนนะครับ time แนะนำนะครับผมใช้สี่ทุ่มก็ได้นะครับผม แล้วก็ไปหาไฟพ็อปมานะครับ เอ่อ พ็อป พ็อป แล้วผมจะ ขออนุญาตนะครับ ผมก็จะจดไว้นะครับผมทุกคนอยากได้แบบไหนฮะ นี่ อันนี้คือชื่อพ็อปที่เราต้องค้นหานะครับ แล้วก็เขียนไปเลยครับ ใช่ไหม ถูกเปล่า อ่า ลืมตัวที ปึ๊บ แล้วก็จะเจอ เอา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  search search ใช่ไหม จี เอช ที ปึ๊บ แล้วก็มาหา ผมจะเอาเป็น เอ่อ หลอดไฟตัวละ สิบสาม เอ นะครับ ก็คืออันที่สิบห้านะครับ แล้วก็จัดไฟไปเลยนะครับ คนก็ อันนี้ก็ได้ไฟมาแล้วครับ สองอัน ปึ๊บ จัด ผมจะจัดแบบประมาณนี้และ แบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ หน้ามันถ้าแบบใกล้มากเกินหน้ามันก็จะขาวเกินนะครับผม โอเค แล้วก็ยกไฟขึ้นเลย วิธีการยกก็คือนี่ครับ แกน Z นะครับผม นี่ โอเค ถ้าอยากให้ก้มนะปรับแบบนี้นะฮะ นี่ อ่า ไฟก็ก้มแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็มาทำเหมือนกันเลยนะครับ แกน Z เหมือนกันนะฮะ โอเค เราได้มุมที่ชอบแล้วนะครับ ใช่ไหม เออ ดูซิ อืมฮึ เหมือนหน้ามันจะ เอ่อ ดำไปนะครับ ผมขออนุญาตเพิ่มไฟอีกดวงหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาต copy เอาเลยนะครับ โอเค คุณผู้ชมลองจัดไฟดูนะครับผมไฟก็คือส่วนสำคัญของการที่อยากเอ่อให้รูปมันสวยเหมือนกันนะครับ เราหามุมดีๆ มันดูว่ามันมืดไหม หรือว่าไม่มืดอะไรยังไงก็ดูได้นะครับ อ่ะ ผมได้แล้วนะครับผม คือมุมนี้นะครับ ไม่มืดแล้วนะครับ ทุกส่วนคือไม่มืดแล้วฮะ โอเคได้แล้วใช่ไหมครับ พอทุกคนได้มาแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนก็มาจากนั้นก็เริ่มถ่ายกันได้เลยนะครับ คือกดถ่ายคือกด เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วเราก็รอให้มันถ่ายไปนะครับ ก็ถ่ายไปเลย ถ่ายนานๆก็ได้นะครับผม เพื่อเราจะได้มาคัดฉากคัดอะไรต่างๆนะครับผม เราอยากได้แบบไหนอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถเลือกได้นะฮะ อ่ะ ผมเอาประมาณนี้แล้วกัน จากนั้นนะครับ พอเราเสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็จะออกเกมนะครับ เพื่อไปปรับให้ภาพมันชัดขึ้นนะครับ จะมาเริ่มปรับกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็เราก็มาปรับที่ NVIDIA นี่นะครับ เรามาที่รายละเอียดนะครับผมของ จี ที เอ นะครับ นี่นะครับทุกคนจะเห็นปรับสมดุลอะไรหรือปรับสถานะตรงนี้นะครับ เราก็ปรับสามารถปรับได้เป็น โอ้โหเนี่ยนะ แปด เค ก็ได้นะครับผม มีเยอะครับผม มีให้เลือกมากมาย โฟร์ เค อะไรต่างๆนะครับ เออผมจะลองเอาเป็น อ่ะ โฟร์ เค ให้ดูนะครับ ซึ่งผมไม่แนะนำนะครับผม คือจอ เออ ก็คือคอมเราไม่ได้แรงมากก็อย่าไปปรับเยอะมากนะครับ มันไม่ดีครับ คอมระเบิดตู้มนะฮะ <laughs> ชิบหายเลย หยอกเล่นครับ หยอกเล่น นี่ผมจะมาลองปรับให้มันละเอียดละเอียดสูงๆให้ดูนะครับ แบบลองแบบ โฟร์ เค ครับ เผื่อทุกคนอยากเห็น ว่ามันจะเป็นยังไงก็สามารถลองไปปรับดูนะสำหรับคนคอมแรงๆก็ปรับได้นะฮะ แล้วก็รอเข้าเกมนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ก็เรามาดู setting หรืออะไรต่างๆก่อนนะครับ นี่ฮะ ผมจะ setting ประมาณเปิดทุกอย่างเลยฮะ นี่ อันนี้ก็เปิดนะ ลบรอยหยัก แนะนำแนะนำ นี่ครับ ประมาณนี้เลย โอเค อันนี้ก็ปรับสูงสุด แล้วเราก็ไปที่ นี่ครับ Rockstar Editor เข้ามา เราก็จะเห็นกดเข้าไปเลยนะครับ Enter Enter รัวๆไปเลย แล้วก็จะมาปรับเป็น เอ่อ นี่นะครับ ล็อกไว้ Smooth โอเคผมปรับเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็มาดูว่าจะเอาแบบประมาณไหนนะครับ เราก็มาเลือกได้ครับ อันนี้นะฮะ โอเค เอาประมาณนี้ก็กด M เข้าไปแล้วก็เข้าไปถ่ายดูอะ อันนี้ผมปรับเป็นล็อกล็อกตัวไว้นะครับ กด H เพื่อให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ พอเราได้ประมาณนี้ปั๊บ เรามาจัดมุมหน่อย โอเคปึ๊บ เดี๋ยวผมหาจัดขออนุญาตจัดมุมก่อนนะครับ เรามาดูว่าเราอยากได้มุมประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ ผมจะเอาประมาณนี้แล้วกัน เสร็จปั๊บเราก็มาเลือกดูมอดของเรานะครับ เรามีอะไรประมาณเอ่อรีเชดว่ามันมีอะไรประมาณไหนอะไรสวยก็จัดการ เลือกได้นะครับ ผมก็จะขอใช้เป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน มีอันไหนดีๆเนาะ โอเค ใช้ตัวนี้แหละ เสร็จปั๊บ เราก็กด Alternate Enter นะครับ เพื่อเข้าไปซูม ให้มันจอให้เต็มจอนะครับ มันอาจจะค้างหน่อยนะครับ เพราะว่ามันทำให้ภาพมันละเอียดอยู่นะฮะ โอเค จากนั้นนะครับผม แล้วก็กดถ่ายเลยนะ แล้วก็มาเลือกมุมใหม่นะครับ อยากได้ประมาณไหนอีก อยากได้มุมประมาณไหนก็จัดได้นะครับ อันนี้ก็ผมมาถ่ายทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับผม แบบว่าเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางนะครับ พอได้ปุ๊บเข้าไป แล้วกดถ่ายเลยนะครับ โอเค พอเราถ่ายเสร็จแล้วผมก็จะประมาณเอาประมาณนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อ่า แล้วผมก็จะออกเกมเลยนะครับ เราก็จะมาดูรูปกันนะครับผม นี่นะครับผม ก็รูปจะชัดมากเลยนะครับผม เพราะว่าเราเปิดเป็นแบบ โฟร์ เค นะครับ นี่ฮะ ต่อรูปต่อไปก็นี่ฮะ ดูฮะ ความคมชัดแบบละเอียดมาก เราก็เอาไปแต่งได้นะครับผม แต่ในคลิปวิดีโอนี้ผมขอไม่แต่งให้ดูนะครับผม เอ่อ เพราะว่าผมให้ทุกคนจะได้ไปเอาไปลองแต่งดูนะครับ ผมก็มาสอนแนวทางในการแต่ง และวิธีการถ่าย และทำให้มันชัดอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานของผม ใครสนใจนะครับผม ทัก Discord มาได้ครับผม รับถ่ายนะครับ รูปละยี่สิบนะครับ เอ่อ ผมอาจจะแถมรูปให้ประมาณสัก สี่ห้า รูปนะครับผม แต่ในราคาแค่ยี่สิบนะครับ ทัก Discord มาได้เลยนะครับผม เผื่อทุกคนสนใจหรืออะไรนะครับ เอ่อ ประมาณนี้นะฮะ อ่า อันนี้ก็ อันนี้เป็นคือรูปที่ยังไม่ ไม่แต่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดรูปแต่งให้ดูเลยนะครับ ผมก็จะเอาไปทำให้ภาพมันคมชัดกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือรูปที่แต่งแล้วนะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้ฮะ นี่นะฮะ อันนี้คืองานลูกค้าของแก๊งในลูกลูกน้องแก๊ง <laughs> เอ้ยไม่ใช่ดิ เด็กในแก๊งผมเองนะฮะ นี่ อันนี้ผมก็แต่งมาให้นะครับ นี่ฮะ ดูหน้าครับ หน้าเนียนเลยฮะ ความชัดแบบละเอียดมากครับ ทุกคนดู เก็บมือแบบเก็บอะไรละเอียดมากครับ อ่า โอเคครับผม ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผม และอยากให้ผมสอนทำอะไรต่อนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับผมที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ